สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีกลางท่งกลางท่า มื้อนี้สิพามาเบิ่งรถไถนา รถอีแต๊ก นี่ ได้มาแล้วครับ <laughs> รถไถนาแลกงัว เพิ่นอยากได้งัวไปเลี้ยง เพิ่นเลยเอารถไถมาแลก พี่น้องว่าพอแลกกันบ่นะครับ พอแลกเอาไว้ใช้บ่ซั่นเด้ แต่ว่าก็เอามาไว้แล้วล่ะ <coughs> เพิ่นให้มาแล้วนะครับ พอได้แก่หญ้า พอได้แก่หญ้าให้งัว นี่นะครับ ได้เบิดเลยเด้นี่ เทิงเฮือนมันนะครับ เทิงเฮือนมัน เทิงโค้ง เทิงเบิดเลยนะครับ ได้เบิดคันเลยว่าซั่นซะนะครับ นี่ รถก็บ่ใหม่ดอกนะครับ ก็ถือว่าพอได้ใช้งาน ในการเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยู แก่นั่นแก่นี่ก็พอได้อยู่นะครับ นี่ กรอบเกิบก็เอาออกเบิด เพิ่นมีกรอบมันอยู่ เพิ่นให้มาอยู่ บ่ทันได้ประกอบ นี่ล่ะนะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าสภาพกะ <coughs> สมมาพาควร แต่ว่าก็ยังดีครับ เครื่องยังดีอยู่นะครับ เอามาก็ใช้ได้เลยนะครับ รถไถนา รถอีแต๊กนะครับ เป็นจั่งใดพี่น้องว่า รถอีแต๊กแลกงัว รถไถนาแลกงัว เป็นจั่งใดวะติ ไสล่ะตัวใดตัวเพิ่นสิเอานะครับ เพิ่นอยากได้งัวไปเลี้ยง แต่ว่าอยากได้งัวเถิกว่าซั่น บักเถิกน้อยว่าซั่นว่า รถคันหนึ่งแลกงัวตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง เอาติล่ะ <laughs> นั่นครับ บักเถิกตัวนั้นครับนั่น ตัวอยู่หลังหมู่นั่นนะครับ นั่นละ ตัวนั้นละ หูยาวๆนั่น นี่กำลังย่างมานี่พี่น้องนี่ นี่แหละครับ งัวเถิกตัวนี้ละ แลกกับรถอีแต๊กคันหนึ่ง พี่น้องว่าผู้ใดได้กำไร ผู้ใดขาดทุน <laughs> เพิ่นเอามาแลกครับพี่น้อง ก็เอา พอดีอยากได้รถไถนา พอดีให้เฒ่าพ่อ พอได้เกี่ยวหญ้า ได้แก่หญ้าให้งัวนะครับ เอา เบิ่งเอาพี่น้อง ผู้ใดคุ้ม ผู้ใดขาดทุน ผู้ใดได้กำไรนะครับ คลิปนี้ นี่ครับ งัวเถิกตัวนี้ครับนี่ เพิ่นว่าพุ้นละ ฝากไว้เลี้ยง ถ้าเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นจั่งสิมาเอานะครับ <coughs> ถ้ามันสนเข้าแล้วเพิ่นว่า เอารถมาให้แล้ว แต่ว่างัวบ่ทันเอาไปเด้ เพิ่นเอาฝากเลี้ยง เกี่ยวข้าวแล้วพุ้นเด้นะครับ เบิดฝนพุ้นเพิ่นจั่งสิมาเอางัวเถิกนะครับ ถือว่าเลี้ยงให้เพิ่นนำ แต่นี่ไปฮอดเกี่ยวข้าวประมาณ 3 เดือนเนาะนะครับ เลี้ยงให้เพิ่นอีก 3 เดือนนะครับ เพิ่นฝากไว้นำเลยนะครับ กะว่ามันใหญ่ มันสนเข้าได้แล้วเพิ่นจั่งสิมาเอานะครับ นี่ครับ งัวเถิกตัวนี้ แต่งัวเถิกใหญ่ไวอยู่ดอกนะครับ นี่แม่มัน โอ้ย กินหญ้าดีครับ ตัวนั้นบ่ทันเอาออกมาบ่ แม่สาวตัวนั้น แม่ม่านตัวนั้นบ่ทันเอาออกมา งัวจารย์หลอยมีแต่ตัวสีแดงนะครับ มักแต่งัวแดงครับทางนี้ นี่ครับ บักเถิกนี่ล่ะ เพิ่นเอาไปแลกเปลี่ยนกับรถไถนานะครับ รถไถนา รถอีแต๊กแลกงัว ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ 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 เขาแทงตาลูก เป็นไดพี่น้องว่าผู้ใดขาดทุน ผู้ใดได้กำไร ผู้ใดได้ <laughs> นี่ล่ะครับงัว นี่รถครับเนี่ย เบิ่งเอารถพี่น้องเอ๋ยนะครับ รถกะสภาพครับ พอใช้ได้นะครับ เพราะว่าบ้านเฮากะไปไฮ่ไปนากะจังซี่ล่ะนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็สิเอาไว้ท่งนานี่ล่ะ บ่ได้เอาเข้าในบ้านดอก เพราะว่าเอาไว้ใช้เวียกใช้งาน เกี่ยวหญ้าเกี่ยวยูให้งัวนะครับ นี่ มันกะเป็นรถเก่าเพิ่นนะครับ เพิ่นบ่มี เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วนะครับ เพิ่นก็เลยเอามาให้นะครับ เพิ่นก็เลยว่าแลกงัวตัวหนึ่งว่าซั่นนะครับ เอางัวเถิกเพิ่นว่า แต่ว่าให้เลี้ยงไว้ให้ซะก่อนเด้องัวว่าซั่น นี่ครับ สภาพรถ เบิ่งเอารถพี่น้องเอ๋ยนะครับ น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เบิดนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ สายพานก็สิซื้อมาใส่ใหม่นะครับ สายพานซื้อมาใส่ใหม่ น้ำมันเครื่อง น้ำมันต่างๆ นานานะครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายใหม่เบิดนะครับ ก็ตามสภาพแหละพี่น้องเนาะ นี่นะครับ เพิ่นก็ให้มาเบิดคันเลยนะครับ ผู้เฒ่า เฒ่าพ่อก็พอได้เกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับ นี่ เครื่องตัดหญ้าก็ซื้อให้ใหม่นะครับ โอ้ ได้หญ้ามาหลายเลยบัดนี้ เมื่อนั้นก็ซื้อล้อให้คันหนึ่ง บัดนี้อยากได้รถอีแต๊กก็สิลืมล้อละบัดนี้ ล้อคันนั้น <laughs> ปกติยู้เอา บัดนี้ได้รถอีแต๊กแล้ว บัดนี้บ่ได้ยู้ละบัดนี้ ติดเครื่องเอาเลย ทันแตนทันแตนเลยนะครับ เกี่ยวหญ้า บรรทุกก็ได้หลายกว่าล้อ ล้อเฮาได้ยู้เอานะครับ เอา ผู้ใดคุ้ม ผู้ใดคุ้ม ผู้ใดได้กำไร ผู้ใดขาดทุนนะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ งัวตัวนั้นล่ะบักเถิก นี่ก็เถิกคือกันครับนี่ ให้เพิ่นเลือกเอาสองตัวนี่นะครับ เพิ่นสิเอาตัวใดเถิกน้อยสองตัว เกี่ยวข้าวแล้วจั่งมาเอานะครับ ให้เพิ่นเลือกเอาเลยนะครับ สองตัว เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แม่นหยังลูก อีคอไล เอาแนว โอ้ย คอกเริ่มสิมีขี้แล้ว แต่พอเรากวาดขี้ขายไปแล้วได้รอบหนึ่ง ขี้เต็มคอกอีกแล้ว โอ้ น้ำอยู่หนองขึ้นบักหลายเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ขึ้นหลายกว่าเก่า ฝนตกเร่งเด้ว่าหั่นครับ เกือบสูฝั่งละ มามื้อนั้นบ่ทันได้ขึ้นปานนี้ มามื้อนี้ขึ้นหลายแล้วครับ น้ำเต็มหนองแล้วบาดนี้ คักบ่ นี่ละปลามันจั่งออกแม่แพร่พันธุ์นะครับ นั่นบ่อนอยู่นั่น จักปลาหยังละ ปลากะสิมีออกแม่แพร่ลูกแน่นะครับ มีผักเกษตรน้ำ มีกอบัวนะครับ เพราะมันได้ยามแดดๆ ก็เพราะมันได้ส้นฮ่มส้นหยังนะครับ ปลานี่ก็กินนะครับ ผักเกษตรน้ำนี่กิน บัวนี่ก็กินครับ ตะกี้มีหลายกออยู่ครับ ปลากินเบิด ว่าแต่สิแพร่บ่แพร่นะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนา แม่นหยังคือย่างมาพี้ตัวนี้ หือ หือ โอ้ หากินหญ้า เล็มหญ้าบ่มึง เอามา เอาลูก เอา เอาลูก เอา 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 โอ้ กินหญ้าดีเว้ยเพิ่นนี่ พุ้นน่ะ กัดปวดๆ เอา อีนั่นก็มาแล้ว <laughs> กินหญ้าดีคัก เล็มหญ้าดีขนาดพี่น้อง นี่บักเถิกน้อยตัวแลกรถ เพิ่นสิเอาตัวนี้ล่ะ เบิ่งทรงตัวนี้มันทรงใหญ่กว่าเพิ่นว่า ตัวนั้นมันยังน้อยอยู่ คันมันเพื่อจะเกี่ยวข้าวแล้วก็ใหญ่กว่านี้นะครับ อีก 3-4 เดือนนี่ แล้วก็สนเข้าเขาก็สิงามนะครับ นี่ หูย่านเตียบเสียบนะครับ ข้อ โอ้ย คักนะครับ หุ่นห้างเพิ่นได้การนะครับ บัดนี้เพิ่นก็สนเข้าแล้วเพิ่นก็สิเอาเมือเลี้ยงนะครับ เอาไว้เฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์เพิ่นว่า ได้ยินว่านะครับ เพิ่นก็เลยรถมาให้คันหนึ่งนะครับ เอา งัวแลกรถ รถแลกงัว <laughs> มันขายก็ขายบ่ได้ งัวก็ได้บ่เป็นราคา ก็เลยบ่ขาย แพงมันแล้ว แพงไว้ แพงไว้นะครับ ซุมื้อนี้ โอ้ กินหญ้าดีคักตัวนี้ นี่นะครับ อีแม่สาวนี่กินหญ้าดี มานี่ลูกมา นี่เร็ว พุ้นน่ะ เสียงหย่ำปวดปวดเลย ออกมาส่องเบิ่งงัวนำนะครับ มาเบิ่งรถนะครับ รถแลกงัว งัวแลกรถ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งนำกันซะในคลิปนี้เนาะ เอา หลังจากที่มาจากไปส่งจิโปม ส่งเห็ดละโงก เห็ดไข่เบิดแล้วครับ เห็ดละโงก เห็ดไข่เบิดแล้วนะครับ ตอนนี้มีแต่จิโปมนะครับ เหลือแต่จิโปมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถุงละ 100 ตัวนะครับ เฮ็ดเป็นถุงไว้ถุงละ 100 ตัว 100 ตัวใส่ขี้ให้พร้อมนะครับพี่น้อง เบิดแล้ว เบิดแล้ว จิโปมก็ดี โอ้ อันเห็ดละโงก เห็ดไข่ก็ดีเบิดแล้วนะครับ เหลือแต่จิโปมนะครับ เอา จะได้จังว่ากันครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้พาออกมาเบิ่งทุ่งนานะครับ มาเบิ่งรถอีแต๊กรถไถนานะครับ เอา เพิ่นเอางัว เพิ่นเอารถมาแลกงัวนะครับ นี่ล่ะ บักเถิกน้อยนี่ล่ะนะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ สวัสดีครับ